QBZ เก้าห้าหนึ่ง ปืน เอ อาร์ สัญชาติจีน วันนี้จะอยู่กับบิวอะไร แต่เราไปรับชมกันครับ เจ้า QBZ นะครับเป็น เอ อาร์ หนึ่งกระบอกที่ยิงระยะไกลเนี่ยได้ดีมากๆ เพราะว่าตัวปืนนะครับมีระยะเริ่มต้นให้ถึง สี่สิบ เมตร คือ สี่สิบ เมตรเนี่ยคือมันเป็น เอ อาร์ ที่ยิงได้ไกลมากๆเลยนะครับ ถึงตัว damage ของปืนนะครับจะมีอยู่แค่ ยี่สิบสอง แต่ถ้าเราลองเข้าไปดู detail ของ damage ปืนจริงๆนะครับ ปืน QBZ นะครับจะยิงตามตัวส่วนบนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก damage เลยนะทำให้ปืน QBZ นะครับจบศัตรูในระยะกลางถึงไกลเนี่ยได้ค่อนข้างไวกว่าปืน เอ อาร์ บางกระบอกอีกนะครับ ส่วนของแต่งในวันนี้นะครับ ในเมื่อปืน QBZ นะครับยิงระยะกลางถึงไกลได้ค่อนข้างดีเนี่ย ของแต่งในวันนี้ของเรานะครับก็จะเน้นเรื่อง recoil เป็นหลักนะครับ เอาไว้ยิงศัตรูในระยะกลางถึงไกลนะครับจะได้ยิงนิ่งๆหน่อยเนาะทำให้ recoil control ของปืนนี้นะครับผมดันไปที่ แปดสิบ หน่วยเลยเนาะ ส่วนค่าของความเสถียรนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเก้า หน่วย จะได้กั้นหายใจยิงได้นานพอสมควรนะครับ ส่วนค่าของ handling นะครับก็ไม่ต้องสืบนะครับอยู่ที่ สามสิบห้า หน่วย ถ้าเพื่อเอาไปยิงศัตรูในระยะใกล้เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดู recoil ปืนหลังแต่งกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเซตเนี้ยอาจจะเล็งช้านิดนึงเนาะ แต่ว่าเรายิงระยะกลางถึงไกลเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่อยู่แล้ว ส่วน recoil ก็นิ่งพอสมควรเนาะ คือปืน QBZ เนี่ย recoil มันไม่ได้นิ่งแบบนิ่งขนาดนั้นเนาะ ถ้าเป็นปืนบางกระบอกเนี่ยดัน recoil control ถึง แปดสิบ เป้ามันแทบจะไม่ขยับเลยนะ แต่ว่าปืนนี้ก็เด้งนิดนึงนะครับ แต่ว่าปืนนี้มันยิงระยะไกลอ่ะได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะ โอเค แต่เราไปดู gameplay ของปืน QBZ กันดีกว่าครับ อย่ากูก็ยิงไม่พักเลยเว้ย ไอหมอตัวนี้มันรักเพื่อนแท้ อยู่ๆก็วาร์ปเกิดขึ้นมา อืมเยอะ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  เพื่อนตัวเด้งเลย เอ้ยยา ไอ้น้องพี่เชิงดีกว่า อือหือก่อนจะตาย เอ้ยมึงไม่เห็นกูจริงดิ เสียงปืนสนั่นขนาดนี้ โอ้ย